วันนี้พวกเรานำพระวจนะของพระเจ้ามาไหมครับ ถ้าเรานำมาขอให้เราหยิบขึ้นมานะครับ ยกชูพระวจนะขึ้น แล้วกล่าวด้วยกันดังนี้นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
วันนี้พระเจ้าจะตรัสกับข้าพเจ้า
วันนี้พระเจ้าจะตรัสกับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าคาดหวัง
ข้าพเจ้าคาดหวัง
ข้าพเจ้าเชื่อ
ข้าพเจ้าเชื่อ
ว่าเมล็ดของพระเจ้า
ว่าเมล็ดของพระเจ้า
จะฝังอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้า
จะฝังอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้า
ก่อให้เกิดผลมากมาย
ก่อให้เกิดผลมากมาย
ชีวิตของข้าพเจ้า
ชีวิตของข้าพเจ้า
จะได้รับการเปลี่ยนแปลง
จะได้รับการเปลี่ยนแปลง
และได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง
และได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ให้กับข้าพเจ้า
ที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ให้กับข้าพเจ้า
วันนี้เป็นวันดี เป็นวันพิเศษ
เป็นวันพิเศษ
เป็นวันที่ข้าพเจ้า
เป็นวันที่ข้าพเจ้า
จะได้รับอย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อน
จะได้รับอย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อน
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
เอเมน ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
เอาละครับวันนี้จะดูกันที่2โครินธ์นะครับ2โครินธ์บทที่3ข้อที่14 2โครินธ์บทที่3ข้อที่14ยังเป็นข้อพระคัมภีร์ที่มีคำว่าในพระคริสต์หรือโดยพระคริสต์ ในวันที่เราตัดสินใจเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นั้นเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นในโลกฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าได้ทรงนำเราเข้าไปอยู่ในพระคริสต์ เราเรียกว่าเป็นการบัพติศมาเข้าในพระกายของพระคริสต์นั่นเอง และเมื่อคุณอยู่ในพระคริสต์แล้วมีบางอย่างในพระคริสต์ที่อยู่ในคุณด้วย นอกจากคุณอยู่ในพระองค์พระองค์อยู่ในคุณนั่นหมายถึงทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์ก็อยู่ในคุณด้วยเหมือนกัน คุณไม่ต้องอธิษฐานเหมือนพระเจ้าอยู่ไกลคุณไม่ต้องอธิษฐานเหมือนพระเจ้าหวงพระพรเอาไว้ในสวรรค์ในกาแล็กซี่ไหนก็ตาม พระเจ้าได้ประทานทุกอย่างทั้งสิ้นมากับพระคริสต์แล้ว งั้นทุกอย่างที่คุณต้องการล้วนอยู่ข้างในคุณแล้วแผ่นดินสวรรค์อยู่ข้างในคุณแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือทำให้สิ่งที่อยู่ข้างในออกมาเป็นประสบการณ์จริงภายนอก ถ้าคุณอยากได้แอปเปิล แล้วคุณมีเมล็ดคุณจะไม่มีวันได้ผลแอปเปิลถ้าคุณยังเก็บไว้ในซองอยู่ คุณต้องดึงเมล็ดออกจากซองแล้วไปปลูกไว้ในดินรดน้ำแล้วในที่สุดมันจะขึ้นเป็นลำต้นแล้วออกผลให้คุณกิน พระวจนะของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันมีทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วเพราะว่าพระวจนะคือเมล็ดเอเมนคุณต้องการเมล็ดแห่งการหายโรคคุณต้องการเมล็ดแห่งความมั่งมีคุณต้องการเมล็ดแห่งสันติสุขคุณต้องการเมล็ดอะไรทั้งหมดอยู่ในพระคัมภีร์หมดแล้ว แต่อย่าเก็บไว้ในพระคัมภีร์ เพราะคุณจะได้แต่มองอย่างเดียว ถ้าคุณต้องการให้เป็นประสบการณ์จริงจงหว่านเข้าไปในหัวใจของคุณ แล้วเมล็ดนั้นจะเติบโตขึ้น แต่ระวังให้ดีนะ ถ้าหัวใจของเราเป็นใจที่แข็งกระด้าง มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในที่สุดแล้วซาตานจะมาช่วงชิงพระวจนะไปจากใจของเราเสีย ระวังอย่าให้เราเป็นคนที่มีเนื้อดินน้อย ที่เหลือเป็นก้อนหินหมด เพราะว่าถ้ามันมีดินน้อยมันก็ขาดความชุ่มชื้น ในที่สุดพอรากมัน ลำต้นมันดันขึ้นเจอความร้อน มันไม่มีความชุ่มชื้นเพียงพอมันก็ตาย เหมือนกับคริสเตียนหลายคนนะครับตื่นเต้นได้ฟังพระวจนะ พอเจอสถานการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็เหี่ยวแห้งไปเคยเห็นแบบนั้นไหม หรืออย่าเป็นคนที่มีความกระวนกระวาย ความกระวนกระวายจะเหมือนกับต้นหนาม เมื่อลำต้นมันขึ้นแล้วแล้วมันพร้อมจะออกลูกแต่ต้นหนามรัดเอาไว้ทำให้ไม่เกิดผล ผมเชื่อว่าวันนี้ผมกำลังพูดกับดินที่ดีอยู่เอเมนเพราะเราไม่ยอมที่จะให้ต้นหนามรัดพระวจนะของเรา ในที่สุดแล้วเราจะได้ผลทุกอย่างที่เราต้องการไม่ว่าจะผลของการรักษา ผลของความมั่งมี หรือว่าผลแห่งสันติสุขในชีวิต เอเมน ที่ชวนคุยมาทั้งหมดก็เพื่อให้เราเปิดเจอ2โครินธ์เปิดเจอหรือยังครับ
เปิดเจอแล้ว
2โครินธ์บทที่3ข้อที่14นะครับแต่จิตใจของเขาแข็งกระด้างไปเสียเพราะตลอดมาจนถึงทุกวันนี้เมื่อเขาอ่านพันธสัญญาเดิมผ้าคลุมนั้นยังคงอยู่มิได้เปิดออกแต่ผ้าคลุมนั้นเปิดออกแล้วโดยพระคริสต์หรือในพระคริสต์ พี่น้องเคยรู้สึกไหมว่าอ่านพระคัมภีร์บางครั้งมันอยากจะหลับ รู้สึกมันเป็นหน้าที่ บางครั้งผ่านไปเดือนหนึ่งไม่ได้อ่านเลยพระคัมภีร์อ่านเฉพาะมาโบสถ์นะ คุณไม่ใช่เป็นคนแปลกนะ อิสราเอลก็เป็นอย่างเงี้ยทั้งชาติอ่ะ เอเมน แต่วันนี้แหละผ้าคลุมจะเปิดออก คุณจะเห็นบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน การอ่านพระคัมภีร์นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเป็นความสุขของคุณ ผมจำได้นะครับผมเคยไป บ้าน ของคนรู้จัก เขาอยากจะให้ผมคุยกับ คนรู้จักอีกคนหนึ่ง เขาจัดฉากให้คุยกันถามว่ามันคุยกันได้ไหม พยายามให้คุยกันสิคุยกันสิคุยกันได้ไหม รู้ไหมทุกวันนี้ เราทำอย่างนี้กับพี่น้องทั้งหลายอ่านที่พระคัมภีร์อย่าลืมอ่านนะอ่านนะอ่านพระคัมภีร์อ่าน แต่ข้างในมันไม่มีอะไรที่อยากจะอ่าน วันนั้นผมนั่งไม่รู้จะคุยอะไรนั่งมองหน้าแล้วก็นั่งมองคนอื่น แต่รู้ไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าผมเจอใครบางคนที่ผมอยากจะเข้าไปคุยด้วย ไม่ต้องบังคับเลยนะครับ ผมจะเข้าไปคุยผมจะใช้เวลาคุยกับผม5 ชั่วโมงก็ไม่ว่า เอเมนพระคัมภีร์ก็เหมือนกัน ตั้งแต่เรารู้จักกันมาผมเคยบังคับคุณอ่านพระคัมภีร์ไหม ไม่เคยแต่ผมเชื่อว่าคุณรักพระวจนะของพระเจ้า เอเมน และด้วยความสมัครใจของคุณเองคุณจะอ่านพระวจนะ ในข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านพระคัมภีร์ได้บอกว่าจิตใจของเขาแข็งกระด้าง ตรงนี้พูดถึงสภาพจิตใจของมนุษย์ของคนยิว เป็นจิตใจที่แข็งกระด้างคำว่าแข็งกระด้างในที่นี้นะครับถ้าเราไปอ่านดูในข้ออื่นๆเราจะเห็นคุณสมบัติออกมา คุณสมบัติของใจที่แข็งกระด้างจะทำให้ไม่เข้าใจพระวจนะ จำได้ไหมเมื่อเราได้รับพระวจนะลงมาในใจของเราพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อผู้หว่านหว่านพระวจนะพระวจนะตกลงไปที่ข้างทาง ข้างทางนี้หมายถึงเป็นทางที่เขาเดินทางนะครับ เป็นดินที่มันแข็งกระด้าง กระด้างพอที่เกวียนจะขับผ่านแล้วไม่เป็นอะไร ถูกไหม แบบนั้นมันไม่ฝังลงในดินในที่สุดแล้วนกก็มาช่วงชิงออกไปพระเยซูเปรียบว่าคนที่ได้ฟังพระวจนะแล้วไม่เข้าใจนั่นเอง พระวจนะจะไม่เข้าไปในใจของเขา เราเอง ได้รับใจใหม่แล้ว เมื่อเราได้รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์คำพยากรณ์ในพันธสัญญาเดิมเป็นจริงพระเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ใจที่แข็งเป็นหินเราจะเอาออกจากเขา แล้วเราจะให้ใจใหม่กับเขาเป็นใจเนื้อใจเนื้อคือใจที่อ่อนโยนและสุภาพ ในเวลานี้คุณมีหัวใจใหม่แล้วคุณมีวิญญาณใหม่แล้วพร้อมแล้วที่จะรับพระวจนะ แต่พระคัมภีร์ในข้อนี้ไม่ได้กล่าวถึงใจซึ่งหมายถึงวิญญาณแต่กล่าวถึงจิตใจ มีใครรู้บ้างว่าเรายังมีจิตใจเหมือนเดิมอยู่ พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้นะครับว่าเราคือวิญญาณ เราคือจิตใจแล้วเราอาศัยอยู่ในร่างกาย ในวันที่เรารับความรอดการอัศจรรย์ได้เกิดขึ้นเฉพาะในวิญญาณของเราเท่านั้น เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว ร่างกายไม่ได้ถูกสร้างใหม่ จิตใจก็ยังไม่ได้ถูกสร้างใหม่ ส่วนเดียวที่ถูกสร้างใหม่คือวิญญาณสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ดังนั้นในขณะที่เราใช้ชีวิตโดยมีสิ่งเก่าๆสองส่วน ซึ่งยังเป็นของเดิมอยู่ ตรงนี้แหละที่ขัดขวาง การรับพระวจนะของพระเจ้า วิญญาณคุณต้องการพระวจนะแต่ทุกครั้งที่คุณเปิดอยู่จิตใจคุณมันแข็งกระด้างมันบอกว่าเบื่อ อ่านทำไม เนี่ยมีแต่ประวัติ ฉันไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์นะ ไม่เห็นมีอะไรเลยบางคนยิ่งหนักกว่านั้นอีก นอนไม่หลับทำยังไงหยิบพระคัมภีร์มาอ่านหลับสนิท นั่นเป็นเพราะอะไรจิตใจแข็งกระด้างผมไม่ได้พูดถึงหัวใจแล้วนะ จิตใจแข็งกระด้างก่อนพระวจนะเข้าไปฝังในหัวใจของคุณต้องผ่านด่านจิตใจของคุณก่อน อย่างเช่นถ้าเกิดคุณมาฟังคำเทศนา คนหนึ่งมาด้วยหัวใจที่เปิดออกแล้วจิตใจก็เปิดออกคุณได้ยินจากพระเจ้าอย่างแน่นอน แต่หากบางคนมาถึงจิตใจของเขาแข็งกระด้าง ดูซิวันนี้มันจะสอนอะไร วันนี้จะมีอะไรมาเล่ามาสอนฉัน จะมีอะไรมาสอนคนระดับฉัน ถามว่าพระวจนะจะผ่านทะลุจิตใจเข้าไปในหัวใจเขาไหม ไม่มีทางเอเมน ดังนั้น คนยิวเขามีจิตใจที่แข็งกระด้างพระวจนะจึงไม่สามารถเข้าไปในเขาได้ พระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คน